สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้เราอยู่กับช่องท่านปี ZEGOGA กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กันในแมพ build a boat for treasure นะครับ วันนี้เราอยู่กับเรือกล้วยมหัศจรรย์ EP 2 นะครับ ตามสัญญานะครับที่ผมบอกว่าจะมาล่องเรือกล้วยนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมรอคอยกันใช่ไหมเอ่ย3 2 1ผมจะล่องเรือกล้วยแล้วครับตูมเรืออะท่านผู้ชม เจ็ดหลุด เอาไม่เกิดอุตสาหภัยลี่กล้วยหลุด ท่านผู้ชมครับเทค2ครับเมื่อกี้เจ็ตอันข้างบนหลุดครับ เราจะมาลองดูเทค2เลยครับตู้มโอเคครับท่านผู้ชมเทค2ไม่เป็นไรครับไปต่อกันยาวๆแล้วเลยครับท่านผู้ชม เมื่อกี้เรือเกิดความครับท่านผู้ชม ไปเลยนะครับยาวๆ ผมจะตีลังกาเลยแล้วกันนะครับดึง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  ดึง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 ช่วงนี้ก็โควิดระบาดครับอย่าลืมใส่แมสนะครับใส่แมสและล้างมือนะครับทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะครับ นะครับด่านแรกผ่านไปนะครับท่านผู้ชมเรือกล้วยก็อึดมากๆเลยนะครับเรือกล้วยของเรา เดี๋ยวด่านสำคัญผมจะลองบินดูนะครับ จึ๊บ จำลง ท่านผู้ชมครับ ผมว่าแล้วอะไรหายไป ท่านผู้ชมเจ็ตหายไปไหนครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับไปต่ออย่ารอช้าครับ ไปต่ออย่ารอช้า เราไม่ต้องสนเจ็ตครับเราไปต่อเลยครับ เจ็ตจะหลุดแต่เราก็ยังตี <laughs> ผมก็ว่าทำไมอะไรหายไปนะครับที่แท้เจ็ตนี่เองครับ ดึงดึง ดึง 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 ผมไม่ชอบแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมเพราะจะดิ้งดึง ดิ้งดึง เรือกล้วยของเราก็สุดจะมาหาอึดมากเลยครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเรือกล้วยเริ่มไม่เป็นท่าแล้ว ผมว่าผมหยุดก่อนนะ น่าหยุดเลยเนี่ย ท่านผู้ชมเรือกล้วยหล่นนะครับไม่เป็นไรครับเรายังได้ต่อ เรายังเล่นได้ต่อ เรายังเล่นเรือกล้วยได้ต่อ ท่านผู้ชม เรายังเล่นเรือกล้วย งั้นผมจะปล่อยลงไปครับท่านผู้ชม ซึ่งเขาก็เพิ่มด่านใหม่มาเยอะนะครับ <coughs> ใน Build a Boat ครับแต่ก็นานแล้วครับอัปเดตพวกเนี้ย ด่านใหม่นี่ก็คือนะครับนี่ด่านนินจานะครับ ท่านผู้ชม สวยแล้วท่านผู้ชมด่านต่อไปเป็นด่านลาวาด่านนั้นครับผมว่าผมไม่รอดแน่เรือกล้วยผม ไม่เป็นไรครับเราสู้ต่อครับ ตุ้มดูครับท่านผู้ชมตุ้ม ท่านผู้ชม สรุปครับเรือกล้วยไม่รอดครับท่านผู้ชมครับเรือกล้วยของเรานะครับก็ไม่ได้ผ่านการทดสอบนะครับไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาสร้างเรือใหม่นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องท่านพีเซโกก้ากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เริ่มต้นกัน